นี่คอฟเฟิลสตรอเบอรี่อัลมอนด์ น่ากินมากเลยอ่ะ ไม่ได้อวดนะหรอกน่ากินมากเลยอ่ะ อัลมอนด์แบบจัดเต็ม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่อัลมอนด์ อันนี้เป็น ข่าวนี้หน้าอะไรวะของเธออะ กล้วยหอม banana choc
เนทูล่า
banana choc
บานาน่า
ชิมซิ เธอไม่กินใช่ไหม
กิน อย่าห้ามแตะต้อง
เอากินให้เขาดูหน่อย
ผมคนเดียวห้ามแตะ
อันนี้ของน้องแหละ
กล้วยเต็มบ้านเต็มเมือง
อันนี้ เนทูล่า แอลมอนด์ ฉันอร่อยกว่าสตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่แอลมอนด์
กล้วยเยอะมาก
กรอบ
อุ้ยเดี๋ยว น้องไปเสื้อแมว
มีดูดนิ้วแหละ
นี่
เอากินเลย
กล้วยเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
ไม่เป็นบ้าน
เนาะดีแบบ
แต่
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อัลมอนด์เยอะมาก
ชิมแพงซีบัน อืม กัน
หมดมา ครับ